สวัสดีครับ ผมเซลนัทจากช่องนัท ISUZU นะ วันนี้นะครับผมอัดคลิปวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอดีเลย พอดีกับการที่กรมพลังงานของบ้านเรานะครับ ได้ทำการเปลี่ยนชื่อน้ำมันดีเซลทั้งหมดทุกปั๊มนะครับ โดยมีชื่อแบบนี้นะครับ ดีเซล ปกติใช้คำว่าดีเซล อันใหม่จะใช้คำว่า ดีเซล บี เจ็ด นะครับ อันเก่านะครับ บี สิบ หรือดีเซล บี สิบ นะครับ อันใหม่จะใช้คำว่าดีเซลมาแทนที่นะสำหรับดีเซลพรีเมียมนะครับ อันใหม่จะใช้คำว่าดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมนะครับ ดูหัวจ่ายก่อนเติมนะ อย่าสับสนนะครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเซลนัทนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับมาชมรถคันนี้เลยด้านหน้าผมนะครับ SPARKchassis พร้อมตู้ควบคุมความเย็นหรือตู้ ห้องเย็นนั่นแหละครับ อันเดียวกันนะ ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมความเย็นนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านนอกนะครับ สำหรับคันนี้นะ ความยาวของตู้นะครับ ตั้งแต่ ด้านหน้าจนด้านท้ายนะครับ อยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่นะครับ เรามาดูภายในนะครับ ว่าคันนี้สามารถจุสินค้าได้กี่ลิตรนะครับ ความสูงของตู้นะครับ มีตั้งแต่เมตรสามนะครับ จนถึงสองเมตรหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ ดูด้วยสายตาอยู่ที่สองเมตรหนึ่งนะ สูงสุดเลยแหละ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับ ว่าจะเอาความสูงของตู้ตั้งแต่หนึ่งเมตรสามสิบจนถึง สองเมตรสิบ อยู่ที่สินค้าที่เราจะบรรทุกนะครับ ถ้าเราต้องการบรรทุกเยอะๆ เราก็ต้องใช้สองเมตรสิบเนี่ยนะครับ คันนี้นะครับ เมื่อเราใส่ตู้ควบคุมอุณหภูมิความเย็นแล้วนะครับ หรือตู้แบบเย็นเนี่ยนะครับ เราต้องทำการเสริมแหนบนะ ทุกคันนะครับ ต้องเสริมนะ เพราะว่าแหนบที่มาจากโรงงานแหนบเดิมๆนะครับ ไม่สามารถที่จะบรรทุกสินค้าได้เยอะนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ทำการเสริมข้างละสี่ชิ้นเลยนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แหนบที่เสริมจะมีความหนามากกว่าแหนบที่มาจากโรงงานนะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการรองรับน้ำหนักให้ได้เยอะที่สุดนะ ทั้งสองด้านนะครับ จะเท่ากันเลยอยากข้างละสี่เลยนะครับ สำหรับ Spark Chassis นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างนะ เราจะขายรถเฉพาะหัวรถพร้อมชัสซีนะครับ เราสามารถเอาไปต่อตู้แบบตู้แห้งหรือตู้แบบความเย็นก็ได้นะครับ หรือเอาไปต่อแบบกระบะเหล็กกระบะคาโก้ก็ได้นะ ตรงนี้อยู่ที่ลูกค้าจะเอาไปทำแบบไหนนะ สามารถสอบถามรายละเอียดราคานะครับ มาได้ที่เซลล์นัดที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Spark Chassis ก็ประมาณนี้นะครับ ราคารถนะครับสำหรับคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เป็น Spark Chassis เกรด S นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ส่วนราคาตู้นะครับ รบกวนลูกค้าสอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ